คุณไปตกลงซื้อขาย ซื้อขายแร่พวกนี้ให้กับอเมริกาฝ่ายเดียวเนี่ยเอาแน่นอนละ คนไทยยังไงก็ไม่ได้เศษเนื้อข้างเขียงอยู่แล้วนักการเมืองโกงไปหมด แต่สิ่งหนึ่งที่เราจะไม่ได้จากเนื้อข้างเคียงนี่แล้วนะ เรายังจะเจอเขมรอีก เพราะการขุดแร่พวกนี้เนี่ย แม่งต้องใช้แรงงานมหาศาลเลยนะครับ เพราะแร่พวกนี้เป็นก้อนเหล็กก้อนอะไรพวกนี้ต้องใช้คนจำนวนมากใครจะเข้ามาบ้านเราก็เขมรไง เขมรมาอีกแล้ว เราจึงต้องรีบรีบพัฒนาความสัมพันธ์ เพื่อที่จะไปเอาเขมรกลับเข้ามาทำงานในประเทศอีก เราต้องเจอกับเขมรอีก คุณบอกว่าคุณจะให้อเมริกามาดูแลคุณอาจจะบอกว่าอเมริกาสัญญาแล้วว่าตรงนี้ไทยเขมรไม่มีปัญหากันอีกสามสิบปีห้าสิบปีเราจะเอาคนเขมรมาทำงานอยู่ในไทยเราจะไปจับมือกันเราจะเปิดด่านค้าขายกัน แค่มึงคิดว่ามึงจะเปิดด่านเนี่ยกูว่าเนปาลเนี่ยมาแน่ๆวันนี้มีคนไปเปิดมาบอกว่า ถ้าเราไม่มี เอ็ม โอ ยู สี่สิบสาม เราจะใช้เรดาร์วัดไม่ได้ เพราะเรามีการกำหนดเอาไว้ว่าในอนาคตหากมีเทคโนโลยีใหม่ขึ้นมา เราจะใช้นวัตกรรมและเทคโนโลยีดาวเทียมหรือใช้แสงใช้เลเซอร์ใช้เรดาร์ตรวจจับแบ่งพื้นที่กัน สุดท้ายเนี่ย เวลาพวกมึงพูดมึงก็พูดไม่หมด มึงก็บอกแค่ส่วนที่มึงพูดได้อะไรที่เป็นประโยชน์กับพวกมึงพวกอนุรักษ์ เอ็ม โอ ยู เนี่ย มึงก็พูดอยู่แค่นี้ว่าอนาคตพวกเราใช้เรดาร์ เขมรต้องยอมรับแล้วเขมรไม่เถียงสักแอะเลยนะ เขมรนี่ไม่เถียงเราเลยนะเราพยายามบอกเราจะใช้เรดาร์เราจะใช้ดาวเทียมเราจะใช้เต็มไปหมดเลยแต่เขมรบอก <laughs> คุณไม่พูดต่อไปแล้วว่าต่อให้คุณใช้เรดาร์ต่อให้คุณใช้ดาวเทียม ต่อให้คุณยิงลำแสงใช้ จี พี เอส มาวัดพื้นที่ของคุณยังไง สุดท้ายเนี่ย มันบอกว่าคุณจะวัดอะไรก็แล้วแต่แต่คุณต้องเอาแผนที่หนึ่งต่อสองแสน มาทาบจบไหม แล้วมีเรดาร์มีทำอะไรแล้วได้ประโยชน์ไหมเรดาร์ มีดาวเทียมมายิงแสงก็มีประโยชน์ไหมมี จี พี เอส มีประโยชน์ไหม ก็ในเมื่อในเมื่อสนธิสัญญา เอ็ม โอ ยู นั้น มันบอกว่าตอนจบบอกว่าให้เอาเรดาร์มาวัดหรือดาวเทียมหรือลำแสงใดๆมาวัดนะครับปักปันเพื่อปักปันเขตแดน ทางทั้งสองฝ่ายจะต้องนำแผนที่หนึ่งต่อสองแสนมาทาบประกอบการวัดไปด้วย นั่นก็หมายถึงเราก็ยังตายห่าอยู่กับแผนที่หนึ่งต่อสองแสนนั่น กำไรมีแต่ตัวหารเยอะ แต่อเมริกาจ่ายเต็มพร้อมดูแลความปลอดภัยและผมถามว่าอเมริกาจะสู้จีนได้ไหมเทคโนโลยี อเมริกาตอนนี้สู้จีนไม่ได้นะครับและอีกสองปีถึงห้าปีข้างหน้าเนี่ยสงคราม เอ ไอ เกิดจีนแดกขาดหมดเพราะจีนมันประกาศแล้วว่ามันจะไม่ยอมขายแร่หายากให้กับอเมริกา เพราะมันจะไปทำชิปประมวลผล มันจะไปทำในรูปแบบของ เอ ไอ คือมันต้องอาศัยไอ้พวกเนี้ยไอ้พวกแร่พวกเนี้ยไปทำ แล้วจีนตอนนี้แม่งเป็นอันดับหนึ่ง จีนกำลังไม่ง้อไต้หวัน จีนกำลังไม่ง้อ เขากำลังเร่งพัฒนาของเขาคุณคิดดูเลยทะเลทรายจีนแม่งปลูกผักขึ้นปลูกผลไม้ขึ้น ข้างล่างใต้ตรงทะเลทรายแม่งเป็นห้องปฏิบัติการ มีบ้านคนอยู่แม่งเป็นเหมือนเมืองเมืองหนึ่งที่อยู่ชั้นใต้ดินตรงทะเลทรายของจีนนะคุณคิดดูว่ามันน่ากลัวขนาดไหนมันไปกันขนาดนั้นแล้ว และการขุดเจาะผิวโลกเนี่ย จีนนี่แม่งขึ้นชื่อว่าเป็นประเทศเดียวในโลกนี้ที่ขุดลึกลงไปตั้งหลายสิบกิโลอะ วันนี้ถ้าเกิดรัฐบาลไทยนะมึงคิดง่ายๆนะมึงเอาแต่อเมริกานะกูบอกให้ มึงจำบทเรียนห้าต่อหนึ่งเอาไว้ให้ดี มึงจำสงครามเวียดนามไว้ให้ดีเราได้รับผลกระทบนะฮะประเทศไทยได้รับผลกระทบจากสงครามเวียดนาม จนกระทั่งมันลามมาถึงสงครามห้ารุมหนึ่ง แล้วตอนนั้นใครช่วยเรา ถ้าไม่ใช่จีน ตอนนั้นใครช่วยเรา และไอ้ตำรับตำราเรียนที่เขียนกันเอาไว้ ว่าประเทศไทยแม่งรอดได้เพราะขบวนการเสรีไทยฝ่ายอังกฤษฝ่ายอเมริกาจริงๆแม่งก็ไม่ใช่ ไม่ใช่ทั้งหมด แต่ถามว่าขบวนการเสรีไทยฝ่ายอังกฤษก็คือสายปรีดีพนมยงค์ กับขบวนการเสรีไทยฝ่ายหม่อมเสนีปราโมชที่อยู่ฝั่งอเมริกาเนี่ยถามว่า ทั้งสองฝ่ายเนี่ยทำคุณคุณประโยชน์ให้กับประเทศชาติไหมทำ อันเนี้ยทำแต่อเมริกาไม่สน อังกฤษไม่สน เพราะฝรั่งเศสมันไปเอาอนุสัญญาโตเกียวให้กับอเมริกาดูว่าประเทศไทยคือพันธมิตรของญี่ปุ่นในฐานะผู้แพ้สงคราม เขาจะล่อเราอยู่ ตอนนั้นน่ะ เราชนะสงครามด้วยการจ่ายเงินเสียข้าวสาร แล้วตอนนั้นใครแนะนำให้ไปทำกิจกรรมนี้ขึ้นมาก็จีนไงกับรัสเซียไงตอนนั้นน่ะ สองประเทศเนี่ย นะครับเราถึงรอดปลอดภัยมาได้แต่ถ้าเกิดสมมุติว่าไม่มีขบวนการเสรีไทยเราก็ลำบาก ผมบอกให้เลยถ้าไม่มีขบวนการเสรีไทยเราก็ลำบาก ผมว่าจีนก็เอาไม่อยู่ไอ้รัสเซียก็คงจะพูดลำบากอะแต่เผอิญเรามีเรามีเสรีไทยไงแม่งก็เลยเป็นตัวช่วยไงแล้วก็มหาอำนาจก็ช่วยกันบีบ สุดท้ายอเมริกาก็บอกเอางี้เสียม ก็ พี่ไม่มีอะไรหรอกพี่ก็ขอเท่านี้นะส่วนอังกฤษเขาจะ เอาลองคุยกันอังกฤษดูแล้วเดี๋ยวยังไงมาบอกพี่เดี๋ยวพี่คุยกันอังกฤษให้เราต้องจ่ายตังค์ให้เขาไปเราต้องเสียข้าวสารให้เขาไปอ่ะ เหมือนกับตอนที่เราโดนเรือปืนฝรั่งเศสที่แม่งพุ่งเข้ามาถูกแม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ยหันปากกระบอกปืนเข้าพระนครน่ะเหมือนกันตอนนั้นเลยที่เราโดนน่ะ ฉะนั้นวันนี้ถ้าเกิดว่ารัฐบาลจะจะทำอย่างนี้ก็ก็ก็สุดแท้แต่เนี่ยทำแม่งแอบลงนามเนี่ย เรียบร้อยเลยไอ้บนโต๊ะที่เราเห็นถ่ายภาพกันอยู่ถ่ายเป็นวิดีโอกันอยู่ไอ้นั่นลงสันติภาพแต่ข้างล่างไปทำอะไรกันไว้ และผมบอกให้เลยนะงานนี้เนี่ยนะ เราจะถูกจีนมองในฐานในฐานะอะไรอาจจะเป็นศัตรูกันก็ได้ ไม่มีอะไรที่จะไปล้างหนึ่งต่อสองแสนได้เลย แล้วใครไปทำไปลงนาม เอ็ม โอ ยู เอาไว้อะมันต้องรับผิดชอบไง และ เอ็ม โอ ยู สี่สิบสี่แม่งก็มาทรงเดียวกับสี่สิบสามเลยมาเหมือนกันเลยเพียงแต่ว่ามันต่างพื้นที่ ไอ้ เอ็ม โอ ยู สิบสี่มันไปที่เกาะกูด แล้วถ้าเกิดสมมุติว่ามึงเนี่ยถ้าถ้าสนธิสัญญานะใน เอ็ม โอ ยู สี่สิบสามเนี่ยมันเขียนว่าอย่างนี้จริงๆมันก็มันก็เขียนจริงๆว่าคุณต้องใช้แผนที่หนึ่งต่อสองแสนมาวัดมาทาบ ให้คุณไปคุยกับมันอีกร้อยปี ให้คนตายอีกนับหมื่นนับแสนคุณก็คุยกันมันไม่จบเพราะมันจะเอาหนึ่งต่อสองแสน วันนี้รัฐบาลต้องตอบคำถามประชาชนให้ได้นะ ว่าตกลงรัฐบาลโกหกหรือว่า เอ็ม โอ ยู ของปลอม ต้องตอบให้ได้ แล้ววันนี้รัฐบาลต้องตอบให้ได้ด้วยว่าตกลงเราทำการค้ากับอเมริกาโดยอาศัยการยัดไส้เข้าไปในคุยการคุยการเจรจาสันติภาพครั้งนี้ใช่หรือไม่คุณต้องตอบ เพราะเจตนาการไปประชุมผู้นำอาเซียนนั้น คุณจะต้องเอาเรื่องราวทั้งหมดที่ไปประชุมกันมาโพสต์เอาไว้ให้ประชาชนเห็นว่าคุณไปประชุมกันเรื่องอะไร แต่ถ้าสมมุติว่ามันไม่มีเรื่องการขายแร่หายากก็เป็นไง จัดการนอกสั่ง คือไปทำในสิ่งที่เขาไม่ได้สั่งให้ไปทำแต่ก็สึกทะลึ่งไปทำ แล้วทำเนี่ยเราไม่ได้ได้เปรียบเลยเราเสียเปรียบเขาอีกแล้วแถมเรายังชักศึกเข้าบ้าน เชิญโจรเข้ามาในบ้านทำมาหากิน เราต้องอาศัยแรงงานเขมร ทีนี้ละมึงสนุกเลยบริษัทไหนที่เป็นทำ เอ็ม โอ ยู กับรัฐบาลก็ ก็รวยเละเทะเลยทีนี้ ทีนี้ละมึงเดินไปที่ไหนก็เป็นไง ผมคนเขมรผมคนเขมร อีกหน่อยเราก็จะกลายเป็นคนเขมร เพราะเขมรมันเข้ามาเยอะ เนี่ยคือสิ่งที่น่ากลัวที่สุด ไม่ต้องการนักการเมือง ไม่ต้องการเห็นหัวสส ไม่อยากเห็นสภาผู้แทน ตั้งแต่มีพวกนี้ขึ้นมาในประเทศไทยคนไทยจนเอาจนเอาตลอด คนไทยไม่เคยพึ่งพาตัวเองพึ่งเงินประชานิยมอย่างเดียว วันนี้แทนที่จะให้คนไทยเนี่ยมีโอกาสลืมตาอ้าปากไปสร้างเนื้อสร้างตัว ไปปลดล็อกอะไรบางอย่างให้มันพ้นไปซะ เปล่าเลยครับไปแก้กฎหมายไปเขียนกฎหมายให้พวกเจ้าสัวให้พวกนายทุน ให้พวกนักธุรกิจแม่งล้มละลายเร็วๆ พอล้มไปสามปีปุ๊บกูมาทำใหม่ต่อได้แต่ไอคนที่ล้มไม่ได้โดนบล็อกอยู่ในอะไรครับ อยู่ในสถาบันการเงินเครดิตบูโร ไอคนพวกนี้ไปไหนไม่ได้ จะต่อยอดต่อไปก็ไม่ได้จะแก้มือก็ไม่ได้ แล้วใครอะไรไปเอาสถาบันบูโรขึ้นมาพี่
เราเนี่ยเป็นผู้ชนะนะ เราต้องเป็นคนกำหนดเกมแต่กลายเป็นว่าการกำหนดเกมของเราเนี่ยแม่งเหมือนกับเราไปยื่นเอกสารใบเบิกทางให้เขมรเพื่อ เข้ามาสู่การเปิดด่าน รัฐบาลเขาไม่ปฏิเสธเรื่องการเปิดด่านแต่รัฐบาลเขาบอกว่ายังไม่ถึงเวลา นั่นก็หมายความว่าเราต้องจะเปิดด่านใช่ไหม สิ่งที่สำคัญที่สุดเนี่ย คือวันนี้คุณยังไม่จับตัวสองพ่อลูกคนนี้เลยสแกมเมอร์คอลเซ็นเตอร์อยู่เต็มพื้นที่เขมรเลยทั้งทั้งประเทศเลยอ่ะแต่คุณก็ไม่ได้ดำเนินการอะไรคุณก็ไปปล่อยให้รังสีมันโรมไปเล่นบทเนี้ย รังสีมันโรมเขาก็ทำหน้าที่ของเขาจนกระทั่งเรื่องคอลเซ็นเตอร์เรื่องสแกมเมอร์มันก็ดังขึ้นมาจากจากพม่า แต่แต่จริงๆแล้วเนี่ยตอนนี้มันเหลือที่เขมรที่เดียวเนี่ยไอ้คอลเซ็นเตอร์เนี่ย ส่วน อื่นๆเขาก็หนีไปที่อื่นกันเกือบหมดแล้ว ไอ้พวกที่หนีเข้าไทยก็เป็นพวก พวกกระเลวกระลาดไอ้พวกไอ้เป๋ยป่องไอ้พวกนั่งรับสายพวกปลอมตัวเป็นผู้กองปอยเปรตพวกเนี้ยมันก็หนีเข้ามาอยู่อย่างเงี้ย เขาสนับสนุนกันหมดเลยต่างประเทศเนี่ยอเมริกาอังกฤษ นะพวกยุโรปอะไรพวกเนี้ยเขาก็เขาเขาก็ต่อต้านเรื่องพวกนี้นะ เกาหลีใต้ก็มาแสดงแสนยานุภาพนอกราชอาณาจักรแล้ว ไอ้เราเนี่ยยังจะเสือกไปคบค้าสมาคมกับเขาอีก เรายังจะเปิดด่าน คือเปิดด่านไม่มีความผิด แต่สิ่งที่รัฐบาลจะต้องจะต้องรับผิดชอบก็คือเรื่องของ ประชาชนคนไทยเขาต้องการเอาตัวสองพ่อลูกมาดำเนินคดี เราต้องรวมตัวกันออกมาเรียกร้องออกมากดดันรัฐบาลให้เอาตัวสองพ่อลูกมาลงโทษคุณไม่ใช่คุณไปเซ็นสันติภาพข้างๆคุณมันคือฆาตกรนะ ข้างๆคุณมันคือฆาตกร มันสั่งให้ทหารของมัน ยิงจรวด บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด ข้ามมาถึงฝั่งไทย แล้วข้ามมาแบบตั้งใจ จอดรถตรงพิกัดยิงตูมปุ๊บเข้าปั๊มน้ำมัน ยิงตูมปุ๊บเข้าโรงพยาบาลยิงตูมปุ๊บเข้าบ้าน เขาไม่ได้ยิงแบบปีห้าสี่นะครับ เขมรเขาไม่ได้ยิงแบบปีห้าสี่ปีห้าสี่ลงทุ่งนา แต่พอมาปีหกแปดลงบ้านเรือนประชาชนโรงพยาบาลนะครับลงปั๊มน้ำมัน ปีห้าสี่พลเรือนเราไม่เสียชีวิต แต่ปีหกแปดเกือบสามสิบชีวิตทั้งทหารทั้งพลเรือน วันนี้คุณอนุทินไปเซ็น ไอ้ลงนามในสัญญาสันติภาพคุณนั่งข้างฆาตกร คุณนั่งข้างลูกชายโจร คุณไม่เห็นเกาหลีแล้วเขาวางแผนกันมาดีขนาดไหน เขาไม่ได้คุยแค่ลูกชายโจรอย่างเดียว แต่เขาเอา supervisor โจรมานั่งคุยด้วยโดยปกติแล้วผู้นำเกาหลีเนี่ยนะครับ ส่งตัวแทนมาซึ่งเป็นรัฐมนตรีช่วยเนี่ย ถือว่าเป็นตัวแทนประเทศเกาหลีมานั่งคุยกับอะไรครับนายกเขมรซึ่งมันเป็นเรื่องปกติ ผู้นำนะครับผู้นำรัฐบาลเนี่ยต้องมาคุย แล้วมันควรจะจบไหมมันควรจบนะครับ แต่หลังจากที่คุยกับฮุนมาเนตเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย เขมรเปิดเอ่อเกาหลีใต้เปิดปฏิบัติการ พอเกาหลีใต้เปิดปฏิบัติการแล้วไม่ได้รับความร่วมมือจากกันเลยครับจากกองกำลังของเขมร เขาก็ทำหนังสือเชิญรัฐมนตรีกระทรวงมหาดไทยและรักและก็รองนายกรัฐมนตรี มานั่งคุยในที่เดิมโต๊ะเดิมห้องเดิมของที่ฮุนเซนไอ้ฮุนมาเน็ตเคยมานั่ง นั่นแหละครับคือ supervisor ไอ้นี่คือคนจัดการทั้งหมดเรื่อง call center และสแกมเมอร์ ไอ้รองนายกคนนี้แหละครับ ที่มันนั่งรักษาไอ้ที่มันนั่งเป็นรัฐมนตรีมหาดไทย จนกระทั่งมันเกิดที่มาที่ไปของคำว่า ห้ามเขมรดำเนินการเองโดยพลการ ถ้าเขมรจะดำเนินการโดยโดยจะใช้กองกำลังของตัวเองต้องแจ้งเกาหลีใต้เพื่อเข้าร่วมปฏิบัติการทุกครั้ง แต่วันนี้แต่เมื่อวานนี้นายกรัฐมนตรี แกไปทำหน้าที่เซ็นอยู่ข้างโจร เซ็นอยู่ข้างฆาตกร ทำไมท่านนายกรัฐมนตรีไม่พูดถึงเรื่องนี้ครับ ทำไมผู้นำม็อบของฝ่ายพลเรือนเนี่ยทำไมไม่พูดถึงเรื่องนี้ วันนี้พวกเราไปหลงประเด็นกับการเซ็นกับการเปิดด่านเราไปหลงประเด็นกันหมดเลย แต่เราหารู้ไหมว่าการประชุมแต่ละครั้งนะครับนอกราชอาณาจักรเนี่ยเราจะโดนเรื่องการผูกขาดการค้าเราจะโดนเอารัดเอาเปรียบแม้กระทั่ง เมื่อวานนี้เราก็โดนเอาเปรียบจากผู้ชนะในการเป็นผู้กำหนดเกม กลับกลายเป็นว่าเราต้องถูกมาเลเซียเราถูกสหรัฐอเมริกาบีบมาและที่สำคัญที่สุดการกำหนดเกมนี้มันเหมือนกับว่ารัฐบาลไทยแม่งไปยื่นซองไปมอบแมปให้กับอะไรครับไปมอบแมปให้กับเขมรว่านี่คือหนทางของการเปิดด่าน